สวัสดีครับ พบกับ DooiduY Story นะครับ วันนี้ DooiduY Story ก็จะพาทุกท่านมาแกะกล่องไม้ด่างกันอีกครั้งนะครับ เป็นไม้ที่สั่งมาพร้อมกับต้นที่แกะวันก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้มามาถึงทีหลังนะครับ ก็เลยจะมาแกะดูนะครับ วันนี้จะเป็นต้น อิพิด่างขาวนะครับ นี่ดูแพ็คมาค่อนข้างแน่นหนานะครับ เจ้านี้ ไม้ไม้ไม่ขยับข้างใน เดี๋ยวก่อนจะแกะอย่าลืมกดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนี่แล้วก็ปาดตัดข้างบนออกก่อน นี่นี่แพ็คใส่ตะกร้ามาครับ ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรแกะยากเหมือนกันนะแพ็คหนาก็แกะยากนี่นี่มาแล้วนี่การแพ็คค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ใบยังแข็งๆอยู่เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเขามัดยังไง อ๋อ นี่มีเชือกมัดกระถางอยู่ตรงนี้นะครับ ตัดออก นี่ตัดออก เอาใหญ่ออกให้หมดก่อน นี่นี่เป็นใยสังเคราะห์ ก็มีกระดาษ มีพลาสติกดันไว้นะครับ นี่แพ็คดีกว่าเจ้าเมื่อวานเยอะเลย เจ้าเมื่อวานนี่ดินกระจุย แพ็คนี่นี่มาแล้วต้นแรกของเรา อืมอืมเห็นมีสองใบนะครับ ราคาซื้อใหม่ใบ ซื้อมาใบละ ตกใบละสี่ร้อยกับสามร้อยห้าสิบนะครับ รวมส่งมาด้วยกัน อันนี้ต้นน้อย ตะกร้าออกก่อนนะครับ นี่ อันนี้ต้นน้อยแต่ลายสวยนะครับ นี่ ไง อีพี ต้องบอกว่าอีพีนี่ ไม่ใช่ไม้ที่ราคาแพงมากนะครับ แต่ว่า ด้วยความชอบ ส่วนตัวนะครับ ก็เลยซื้อมาเลี้ยงนะครับ นี่สวย ที่ชอบเพราะอะไร เพราะว่าจริงๆชอบ มอนสเตอร่านะครับ แต่ว่า ตอนนี้คือ มอนสเตอร่าเรา ไปราคาไปดาวอังคารดาวพลูโตลามไปดวงอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ ราคาร้อนแรงมาก ใบละประมาณ เกือบเกือบหมื่นนะครับ หาได้ต่ำๆก็สี่ห้าพันโอ้ ไม่ไหวแพงเกิน แต่ว่าอีพีก็พอแทนกันได้ <laughs> ลายสวยเหมือนกัน แล้วก็ใบฉีกเหมือนกัน เราก็เลยซื้ออีพีมาแทน ราคาเบาๆ เอามาเลี้ยง พอให้มีกำลังใจนะครับ นี่ดู นี่ต้นแรก นี่ต้นที่สอง นี่ อันนี้ก็ลายสวยเหมือนกันนะ นี่สีเข้มข้นมาก ลายแจ่มๆ ไม่รู้ว่าเรียกลายอะไรเหมือนกันนะ ผมก็มือใหม่ เรียกชื่อลายไม่ถูกนะ นี่ ก็ แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวแกะดูข้างในก่อน ไม่แน่ใจว่าจะต้องอบต่อไหมนะ แต่ว่า เราก็ แกะดูเดี๋ยวถามคนขายอีกทีว่า ต้องอบต่อไหมนะครับ มาแกะนี่ออกก่อน ต้องเบาๆมือหน่อย รู้สึกว่าจะเป็นไม้ตัดสดหรือเปล่าเห็นคนขายบอก เขาแพ็คมาดีมากเลยนะ แกะยากมาก อืมห่อทิชชู่รักษาความชื้น อืม นี่ อู้ ต้นนี้ มืดนิดนึงเห็นไหม เห็นข้างในไหมครับ ต้องดูข้างในตรงนี้เห็นไหม ไม่รู้ในกล้องเห็นนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้คือรากเขา รากเขาเดินดีมากเลยนะครับ นี่ อืมต้นนี้คุ้มๆเลย อืม รากเดินดีมาก อืม มืดหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีไฟสตูดิโออะไรเราใช้แสงธรรมชาติ ก็เลยมืดหน่อย อิพิ เลี้ยงง่ายนะครับอิพิแนะนำให้มือใหม่ วงการไม้ด่าง อย่างผม ซื้อมาเลี้ยงมากๆนะครับ มีต้นที่เพื่อนให้มา แตกใบ ใหม่เร็วมากเลยครับ ใบเก่ายังไม่กลางเลยใบใหม่แตกออกมาเยอะหลอดใหม่ แตกออกมาอีกละ อันนึงกลางเสร็จ อันใหม่ก็ พร้อมจะกลางต่อกันเลย ขึ้นเร็วมากนะครับ ก็ต้องบอกว่า เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่ แล้วที่สำคัญคือ ราคา ถูกนะครับ ก็ซื้อมาเลี้ยงกัน อืมเดี๋ยวผมขึ้นรูปอีพีต้นใหญ่ๆให้ดูนะที่ สวยเหมือนกันสวยกับเหมือน คล้ายๆมอนสเตอร่าแต่ว่าราคาถูกกว่า ใบฉีกได้เหมือนกันนะครับ กับมอนสเตอร่า แต่ว่าราคาเบากว่ากันหลายเท่าตัวเลย แต่ความเลี้ยงง่ายของเขาเลี้ยงง่ายกว่ามอนสเตอร่าครับมอนสเตอร่าได้ยินว่า งอกแค่เดือนละประมาณใบเดียวนะครับ ก็สมแล้วที่ราคาเขา สูงนะครับเพราะว่าเขาเลี้ยงยาก กว่าจะได้ฟอร์มสวยๆกว่าจะได้ใบสวยๆนี่ ใช้เวลานานครับ ก็เลยทำให้เขา ราคาสูงแล้วจริงๆตัวเขาก็ สวยจริงๆนะครับมอนสเตอร่าเนี่ยชอบเลย นี่ เสร็จแล้ววันนี้เราจะไม่เปลี่ยนดินนะครับ เราจะไม่เปลี่ยนกระถางให้เขาเราจะเลี้ยงในกระถางนี่แหละเล็กๆ ไปก่อน เดี๋ยวรอสักพักค่อยเปลี่ยน ดินให้เขานะครับนี่ วันนี้ก็ มา แกะให้ทุกท่านดู แค่นี้นะครับไม่ได้มีสาระความรู้อะไรแค่อยากมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆเนี่ยว่าไม้ประมาณนี้ราคาเท่านี้ ซื้อมาเลี้ยง ก็ พอได้นะครับ ยังไงก็คลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะครับ มาถึงตรงนี้เราก็ มีอะไร แนะนำมีคำเสนอแนะก็พูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้นะครับ จะพยายาม ทำให้ ถูกใจทุกๆคนนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถูกใจในสไตล์ของ DooiduY Story นะครับ วันนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ